คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพ
กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับเฮียวัวอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่ค่ายเกมโจ๊กเกอร์นะฮะโรม่านั่นเองนะฮะวันนี้เฮียวัวทุนมาที่ 2,000 บาทนะครับมาดูกันนะฮะว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะฮะสล็อตนะฮะ bonus time นะฮะหรือว่าเวลาแตกดีนั่นเองนะฮะ มีเงื่อนไขเข้านะฮะ คนละ ฝากขั้นต่ำแค่100 บาทนะครับแล้วคุณก็ได้เครดิตเอามาเล่นด้วยนะครับ กลุ่มนี้นะฮะ มีคนเข้ามาแตกเยอะมากนะฮะ เพราะเว็บเป็นเว็บใหม่นะฮะ แตกดีจัดเลยนะฮะทุกท่าน ใครสนใจนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับ มาดูกันฮะว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ bet ละ150 บาทนะวันนี้มาเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะฮะว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ บอลก็มีเด้อใครสนใจนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะฮะ วันนี้แฟนลิเวอร์พูลไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลดิแฟนแมนยูนะฮะกับสเปอร์นะฮะใครสนใจนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับ มายังไงฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพิ่มกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับโอ้โหไหลต่อแน่นอนครับโอ้โหมงกุฎมาอย่างนี้ยังไงฮะ ขอ combo เยอะๆหน่อยฮะโอ้โหโลมาช่อง2นี่คือจบเลยฮะรับจบทุกอย่างเลยฮะพี่เอ๋ย เอาดิวายมาว่ะสวยงามฮะ400ไปดิ มงกุฎช่อง3โอ้โหเรียกมงกุฎช่อง3มาดิมาดิ เฮ้ยเอาดีๆโอ้โห มงกุฎก็อยากจะได้ว่ะ โอ้โห ยังไงกันว่า มาดิ มันไม่ตรงรายจ่ายนะฮะมันเลยไม่จ่ายให้นะฮะ โลโอ้โห ตกมาหรือเปล่าล่ะพี่ตกมาหรือเปล่าล่ะอะไรไงอ่ะ โอ้โหไหลต่อครับ combo ที่3เข้าแล้วครับมา combo ที่4ต้องเข้าแล้วโอ้โหสวยงามฮะขอ combo ที่4ก็ combo ที่4ก็เข้าเลยนะฮะ นี่แหละคือข้อดีนะฮะของเว็บตรงนะฮะไม่ผ่านเอเจนต์นะฮะ มาดูกันหน่อยครับว่า4หมุนจะได้อะไรบ้างนะฮะ โอ้โหว้าวไป1ยังไงต่อพี่ เอาดีๆโอ้โห มาดิ150 บาท มงกุฎโอ้โห ของมงกุฎไม่ได้ว่ะตอนนี้นะฮะ มา รอบสุดท้ายว่ะ โอ้โหเอาดิมาดิ ขอโล่หน่อยเฮ้ยโอ้โหไม่มาเฉยโอ้โห บวกมา650 บาทก็ถือว่าดีอยู่นะ มา วายมาก็ไม่ได้ใช้โอ้โห โลก็ไม่มายังไงก็ไม่จ่ายโอ้ยเนาะมาเม็ด150นั้นเนี่ยเปิดเทอร์โบไปดิครับ มา โลมาว่ะแจกันโอ้โหสวยงามฮะอย่างนี้ต้องไหลต่อแน่นอนนะ อางุ่น นั่นแหละมาดิโอ้โหอีกรอบเดียวเองนะทุกท่านโอ้โหจะเข้าแล้วนะครับ free spin นะฮะ4รอบนะฮะโอ้โหแจกันต่อแน่นอนครับจังหวะนี้ยังไง โอ้โหเนาะ มันไม่ไหลต่อให้ว่ะโอ้โหถ้ามันไหลต่อให้นี่สวยงามจริงๆนะทุกท่านนะ โอ้ มา แจกันก็ไม่มาว่ะโอ้โหไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะตอนนี้นะฮะ ภายในตอนนี้นะฮะ ใครสนใจนะฮะ คลิกหน้าลิงก์ได้เลยนะฮะหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะฮะ มาเลย add ไลน์มาหาเฮียได้เลยนะฮะตามหน้าจอนะฮะทุกท่าน ถ้าได้เข้ากลุ่มแล้วนะครับ เดือนหนึ่งนะฮะจะมีแจก เงินสดนะฮะ100 บาทนะครับทุกเดือนนะฮะ มาต่อกันเลยครับโอ้โห วายมาแบบนี้จ่ายต่อหรือเปล่ายังไงขวานโอ้โห ถ้าขวานมันขึ้นไปอยู่อีกช่องหนึ่งนะได้แล้วนะครับ เอาต่อครับโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับมายังไงต่อครับโอ้โหสวยงามฮะโล่ ไม่มาว่ะไม่เป็นไรครับมา เอาดีๆจ่ายหน่อยเฮ้ยจ่ายหนักๆหน่อยโอ้โหสวยงามฮะโล่จ่ายต่อหรือเปล่าแบบนี้โอ้โห เอาว่ะ ยังไงขวานโอ้โหจ่ายต่อว่ะโอ้โหคอมโบเดียวเองฮะทุกท่านโอ้โหไม่จ่ายให้ด้วยโอ้โหเนาะ ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับวันนี้นะฮะ ก็แจกดีอยู่นะฮะวันนี้วันที่9นะฮะเดือน4นะฮะ มาเล่นให้ดูจะๆเลยนะฮะว่ามันแตกอย่างนี้นะฮะโอ้โห มาดิ คอมโบต้องมาแล้วโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรนะฮะ วันนี้ก็บวกมายับแล้วนะครับโอ้โหเอาเด้มาเด้มาเด้ไหลต่อแน่นอนครับจังหวะนี้ ยังไงโอ้โหโล่ไม่มาว่ะไม่เป็นไรครับมา เอาหน่อยเฮ้ย โอ้ยองุ่นเอ้ย คอมโบก็ไม่เข้าฮะไม่ได้ฟันสักตัวเลยครับสิงโตนะฮะ วันนี้แตกนอกหนักเลยนะฮะ ใครชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้เฮียต้องขอตัวลาก่อนนะครับวันนี้บวกมาเยอะเลยนะฮะ 2,000 กว่านะเอ้ยไม่ใช่ดิ 2,000 บาทพอดีเลยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย